สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยนะครับฮานอย VIP นะครับฮานอย VIP ของวันที่ 22 นะครับมิถุนายนข้างหลังนะครับเดือน2568 นะฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จดเอานะครับ6กับ7นะครับเน้นที่6นะ 6 1 1 6 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6 6 5 5 6นะครับ 7 1 1 7 2 7 7 2 3 7 7 3 4 7 7 4นะครับใครชอบวิ่งกับรูดก็วิ่งกับรูดไปนะครับ6กับ7นะครับนี้นะครับ1 2 3 4 5เป็นชุดวินนะชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับ จดไปเลยครับให้เวลา1 นาทีนะทันพออยู่เนาะ ครับจดไปนะครับ1 6 2 6 3 6เด่น1 7 2 7 3 7เด่นนะครับไปกลับด้วยนะครับตามนี้นะครับส่วนชอบก็นำไปใช้นะครับ จดไปเลยครับจดไปเลยนะครับขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับอันนี้นะสีแดงสีแดงแดงริบนะครับ ครับ